สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZtartUp Game NFT Thailand นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม Farmer World นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการ craft ของสาย Mining นะฮะไม่ว่าจะเป็น Chainsaw Saw หรือว่า Axe นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า craft ยังไงใช้อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะหน้า F12 นะครับอันนี้ก็เป็น port ของผมนะฮะ ซึ่ง port นี้ผมก็ มี Chainsaw อยู่1นะฮะแล้วก็ Saw แล้วก็ Axe 2อันนะครับ แล้วก็ Stone Axe นะฮะเพื่อนเห็นชัดไหมครับ ก็ทำการสะสมไม้มาระยะหนึ่งนะฮะตอนนี้มันก็สามารถเพียงพอที่จะ craft chainsaw ได้อีก1อันนะครับวันนี้ผมจะมา craft chainsaw ให้เพื่อนดูแล้วกันนะฮะว่าใช้อะไรบ้างครับ ลงมาดูตรงนี้ครับ นี่นะฮะ chainsaw ใช้อะไรบ้างครับ ใช้แค่2อย่างฮะก็คือใช้ทอง360ทองนะฮะแล้วก็ใช้ไม้ที่ 21,600 ไม้นะครับ รวม wax แล้วนะก็อยู่ที่ 5,250 wax นะครับ ถ้าเพื่อนจะซื้อเลยฮะก็ไปซื้อใน Atomic ได้นะต้องมาดูนะว่ามีกี่อันนะครับ แต่ตอนนี้ Atomic มันเข้าไม่ได้ครับ ตอนนี้ถ้าเรามี 2 อันนี้แล้วนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าเกมนะครับ พอกลับไปที่หน้าเกมนะให้เพื่อนมาตรงนี้ครับ ตรง smithy ฮะตรงขวานนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นชัดไหมครับนี่นะตรงรูปขวานนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีฮะไม่ว่าจะเป็น axe ขวานเหล็กนะครับ axe ที่แปลว่าขวานเหล็กนะผมก็ไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆในกลุ่ม Farmer World ทำไมถึงเรียกขวานไม้กันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ saw เลื่อยมือนะครับ นี่ chainsaw ครับ chainsaw เลื่อยไฟฟ้าครับนี่ฮะไม้มีเพียงพอครับไม้มีทั้งหมด 21,900 ครับ แล้วก็ทองอยู่ที่ 3,900 กว่านะครับนี่ฮะมันเพียงพอนะครับ ถ้ามัน craft ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะแต่ถ้ามัน craft ไม่ได้อย่างเช่น รถขุดทองยัง craft ไม่ได้ครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ ของสิ่งของที่เราจะ craft ได้มีอะไรบ้างครับเนี่ยอย่างที่บอกครับเข้ามาตรง smithy นะครับ แล้วก็จะเห็นมี axe saw เลื่อยไฟฟ้านะ chainsaw ครับ มีเบ็ด มีแห มีเรือ มีรถขุดทองนี่เป็นขวาน หินครับ Stone Axe แล้วก็อันนี้เป็น item ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อสิ้นปีนะครับ ก็จะเป็น ขวานโบราณนะครับ แล้วก็จะมีพวกสายฟาร์มนะครับจะมีคอกวัวคอกไก่ แล้วก็ farm pot แล้วก็มีอีก 2 อย่างครับก็คือMember Silver และ Member Bronze ครับที่สามารถ craft ได้ฮะอันนี้ก็ต้องมาสุ่มนะครับว่า จะได้ Member อะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้อหรือว่าทอง อันนี้ก็ต้องสุ่มเอานะฮะเอาละครับวันนี้ item ที่ผมจะ craft นะก็คือ chainsaw หรือว่าเลื่อยไฟฟ้าครับนี่นะฮะไม้และทองผมเพียงพอต่อการ craft แล้วนะฮะทีนี้เรามาดูรายละเอียดครับ chainsaw level 3ครับ Reward Rate จะอยู่ที่ 54 แล้วก็ charge time 60 นาทีฮะ Energy Consume ครับ 60 Durability Consume 45 ครับ ก็คือ 1 ชั่วโมงฮะเราจะผลิตไม้ได้ 54 อันครับ 54 อันนะฮะแล้วก็ใช้ Energy ครับ 60 เนื้อครับ และใช้ทองในการซ่อมครับ 45 ทองฮะ เพื่อนก็ต้องคำนวณให้ดีนะว่า 1 วัน 1 อาทิตย์ หรือว่าจะคิดเป็นวันก็ได้นะครับ ว่าต้องใช้เท่าไหร่ครับ นี่นะฮะต่อวันนะฮะเพื่อนๆก็ต้องเติมทองเติมเนื้อให้เพียงพอต่อการขุดด้วยนะครับ นี่นะฮะใช้ทอง 360 และใช้ไม้ 21,600 ครับ และวิธีการ craft คลิกตรงนี้ได้เลยนะฮะไปเลยนะครับ ตอนนี้มันติดล็อก too far นะฮะ ผมก็จะทำการปลดล็อก 2FA หรือว่า too far ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะฮะผมขอปลดล็อกก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยกด unlock ตัวนี้ฮะ แล้วก็เอารหัสมาใส่ฮะ รหัสตัวนี้ผมมันจะเซ็นเซอร์ก็ได้ไม่เซ็นเซอร์ก็ได้นะ เพราะว่ารหัสมันจะเปลี่ยนทุก 30 วินาที ทีนี้ก็กด craft ได้เลยนะฮะ นี่นะมันจะขึ้น craft นี้กดได้เลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ มันจะขึ้นให้เรากด approve ครับ แล้วก็ดูรายละเอียดฮะนี่นะ แล้วกด approve ไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ you have ครับ chainsaw เรียบร้อยครับ กดโอเคไปเลยนะฮะ แล้วทีนี้เรามาดูนะว่าเข้าหรือยังครับ นี่ฮะ เรามาดูฮะว่าเลื่อยไฟฟ้ามายังครับ นี่นะฮะ มาเรียบร้อยครับ ถ้าเลื่อยไฟฟ้ามาแบบนี้แล้ว วิธีการติดตั้งนะ เพื่อนต้องกดตรงนี้ครับ กดแวร์ไปหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งเลยนะ แล้วก็กด approve ครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะ มันยังไม่ทำงานนะครับเพื่อน พอกดติดตั้งเสร็จมันยังไม่ทำงานนะ เพื่อนต้องกลับต้องเข้าไปกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ ทีนี้เราก็เข้ามาที่นี่นะฮะ ที่เราติดตั้งไปแล้วครับ อันไหนฮะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันแรกครับ นี่นะฮะ เราต้องมากดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้มันทำงานครั้งแรกนะครับ ถ้าเพื่อนมีบอทนะฮะ เรากดไม้ไปหนึ่งรอบ รอบต่อๆไป เดี๋ยวบอทจะทำงานให้เองนะครับ กด approve ไปเลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ นี่นะ รอบแรกเราได้ที่ 52.7 ไม้นะครับ มันก็จะทำการสุ่มนะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 54 ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ กดโอเคไปเลยนะฮะ ทีนี้เราก็กลับไปที่หน้า F12 key ของเรานะครับ ไปดูที่กระเป๋าของเรานะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้มี chainsaw แค่อันเดียวครับ ตอนนี้มา 2 อันแล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อย ทำไมผมถึงติดตั้งอุปกรณ์ในการตัดได้ทั้งหมด 6 อันนะ เพราะว่าผมมี member ครับ ปกติแล้ว 1 user จะติดตั้งได้แค่ 2 อันหรือว่า 2 item นะครับ ถ้าเพิ่ม member มาอันหนึ่งก็เพิ่มได้อีก 2 เพิ่ม member มาอีก 1 ก็เพิ่มได้อีก2ฮะ และ 1 ID ฮะจะติด member ไม้ได้แค่ 2 อันครับ เท่ากับติดสายตัดไม้นะ อุปกรณ์ตัดไม้ได้ 6 อันนะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะขยายไปเรื่อยครับ สะสมไม้แล้วก็กะจะเอา chainsaw ครบสัก6อันนะ ส่วนสายฟาร์มเดี๋ยวเราไปคุยกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับ ก็มีหลายคนนะที่ถามเข้ามานะว่าการตัดไม้หรือว่าการขุดสาย mining ยังคุ้มอยู่หรือเปล่า หรือว่าเข้าทันหรือเปล่านะฮะ บางคนบอกว่าเฮ้ยตกรถแล้วเข้าไม่ทันเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ มาหน้า alcor exchange ครับ เข้ามาที่อันนี้ฮะ FWF ก็คือไม้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 0.20 นะครับ ราคาขายนะฮะ นี่นะฮะ 0.20 เพื่อนๆบอกว่าโอ้โห เดือนที่แล้วมันอยู่ที่ 0.1 0.09 อะไรเงี้ยฮะ 0.1 0.12 ตอนนี้ไม่น่าเข้าทันแล้ว เพื่อนๆลองซูมกราฟออกฮะ ลองซูมกราฟออก นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อปลายปีที่แล้วผมอยู่ตรงนี้ฮะ นี่นะฮะ เดือน November ฮะ ประมาณที่ 11 12 ฮะ อยู่ที่ 6.0 ครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ฮะ ทำไมจะเข้าไม่ทันครับ เข้าทันฮะ เข้าทันแน่นอนครับ ก็ทำควบคู่ไปกับการทำฟาร์มครับ สำหรับคนเข้าใหม่นะครับ ก็ต้องตัดสินใจเอานะว่าอยากจะไปสาย mining อย่างเดียว หรือว่าอยากจะทำฟาร์มไปด้วย หรืออยากจะทำฟาร์มแบบครบวงจรนะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าว เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว ควบคู่กันไป 3 อย่างเลยนะฮะ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับ และผมก็มีไฟล์นี้นะฮะ และก็สำหรับคนเข้าใหม่นะฮะ สามารถเอาไฟล์นี้ไปคำนวณดูได้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ผมทำมาสำหรับสายขุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะว่าใช้ต้นทุนเท่าไหร่ Reward Rate วันละเท่าไหร่ Energy ใช้เท่าไหร่ฮะ ก็ไปคำนวณดูได้นะครับ โดยการเปลี่ยนราคาไม้ ราคาทอง ราคาเนื้อ แล้วก็ราคาแว็กตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาอุปกรณ์นะฮะ ก็ไปดูในหน้า F12 key ครับ จะเป็นราคา craft เอามาใส่ตรงนี้ฮะ แล้วก็มันจะคำนวณออกมาให้นะว่า ROI ต่อชิ้นต่อเดือนเท่าไหร่ อย่างเช่นนี้นะ ขวานไม้นะครับ ก็ reward rate อยู่ที่ 5 นะ Energy อยู่ที่ชั่วโมงละ 2 Energy นะฮะ 1 วันก็เท่ากับ 48 Energy นะฮะ แล้วก็ Durability Consume นะก็อยู่ที่ชั่วโมงละ 1 1 วันก็เท่ากับ 24 ทองนะครับ นี่ฮะ คืนทุนอยู่ที่ตอนนี้นะฮะ ราคาณตอนนี้นะครับ ยังไม่แน่ใจนะ คืนทุนอยู่ที่ 50 กว่าวันเลยนะครับ เพื่อนก็ต้องเอาไปคำนวณดูนะฮะ อันนี้ผมคำนวณแบบคร่าวๆออกมาฮะ เพื่อเอาไฟล์นี้ไปปรับใช้ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแหรถขุดทองอะไรก็แล้วแต่ฮะ สำหรับไฟล์นี้นะ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็โหลดเอาไปใช้กันได้เลยนะฮะ ทีนี้กลับมาที่หน้าฟาร์มฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ฟาร์มผมก็ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะ มีทั้ง mining ปลูกข้าวเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับ ผมยังไม่เจาะลึกเรื่องข้าวไก่วัวแล้วกันนะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการ craft ของแนะนำการ craft ของอย่างเดียวนะฮะ เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจเอานะฮะ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชักชวนเพื่อนๆมาลงทุนนะครับ เพื่อนๆต้องตัดสินใจเองนะว่าจะลงทุนหรือว่าจะดูคลิปนี้ผ่านๆก็ได้นะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ